เนี่ยค่ะเราเข้ามา บริเวณโรงแรม ที่หลานมาพักนะคะ ก็สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น เห็นไหม ป้าเอาองุ่นมาฝากให้หลานกลับเมืองไทยนะคะหิ้วขึ้นเครื่องได้นะคะผลไม้ป้าเอากลับบ่อยค่ะ ป้าเอากลับเมืองไทยบ่อย สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแป๋วนะคะหลานมาอ่ามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะหลานป้าแป๋วก็เลยเอาองุ่นมาฝากกับลูกลูกว่าเราเรียกลูกแพรเนาะลูกอะไรนะลูกสาลี่
สาลี่ครับ
ลูกสาลี่นะคะเนี่ยหลานชายหลานเขย <laughs> วันนี้ป้าแป๋วก็เลยมานี่ค่ะที่ฟูจิซังที่อ่านากะคาวาโอ้คาวานากะ อ่าอ่าเป็นทะเลสาบเป็นทะเลสาบนะคะแถวใกล้ๆฟูจิซังค่ะ ป้าแป๋วก็เลยนี่เอาของมาฝากหลาน นี่คะองุ่นที่ป้าแป๋วไปในสวนวันนั้นนะคะที่ใครดูคลิปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
องุ่นสวรรค์
องุ่นสวรรค์องุ่นสวรรค์ป้าแป๋ว
หวานมากเลยครับหวานจนแสบคอเลยอ่ะ
<laughs> น่ะหวานจนแสบคอ
อร่อย
ป้าก็เลยเอามาฝาก
こんばんは。こんばんは。
<laughs> ว่าจังว่าจังตั้งตัวยังไม่ถูก ป้าก็เลยมาแกะชิมไงให้หลานให้หลานเขยแกะแกะชิมดูค่ะนี่หวานอร่อยมากเลย เดี๋ยวที่หน้าป้าจะพาไปสวนนะคะ สวนลูกอ่าลูกสาลี่สวนสาลี่อ่าแพ็คค่ะแพ็ค
ครับครับแพ็คต่อครับ
อันนี้ก็เป็นเวลาส่วนตัวแล้วเนี่ยนะ หลานก็พักอยู่ที่โรงแรมนี้นะคะ บริเวณรอบๆโรงแรมเดี๋ยวป้าจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะสวยไหม คุยกับลุงไป คุยกับลุงไป เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศข้างในโรงแรม อยู่ติดกับ อ่าอ่าไอ้นี่เลยนะคะทะเลสาบ เห็นไหมคะในโรงแรมเขา ใครอยากมาเที่ยวก็ ไอ้นี่ป้าแป๋วได้นะคะ นี่ค่ะนี่คนเขามาเที่ยวเขาก็จะมีชุดที่เขาไปอาบออนเซ็นลงมาแล้วเป็นชุดจุงกะตะอย่างนี้ให้ใส่อันนี้ก็คือไทยค่ะทัวร์ไทยเรานี่แหละ นี่ค่ะ นี่ได้องุ่นหวานๆไปฝากให้หลานเอากลับเมืองไทยค่ะ สวยไหม ค่ะหลังจากที่ป้าแป๋วเอา องุ่นนะคะ ไปฝากหลาน เอาองุ่นไปฝากหลานกลับเมืองไทยแล้วนะคะก็มาแวะทานราเมงกัน มาแวะทานราเมงกัน เห็นไหมคะร้านราเมงน่ารักมากเลย ร้านอร่อยค่ะ ร้านนี้โอจังเขากินประจำ เป็นร้านราเมงประจำ ราเมงเขาอร่อย มีหลายรสชาติ เนี่ยค่ะ ร้านราเมง ร้านเขาสวยค่ะ ร้านเขาสวยดีเนาะ ค่ะหิวข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูป้าแป๋วทานราเมงกันข้างในนะคะ โอจังก็สั่งราเมงเนยมานะคะ มิโซะเนย
味噌バター。
รสเอ่อรสชาติมิโซะเนยนะคะ มิโซะเนย
うん。
นะคะ ราเมงรอบดึกค่ะ
もう食べる
ของป้าแป๋วก็เป็น
もう待ってる間に。
ชาชูนะคะ ก็คือหมูนี่แหละค่ะ เป็นมิโซะเหมือนกันนะคะ
うん。
ชิมราเมงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะถ้วยราเมงป้าแป๋วเห็นไหม โอ้ หิวข้าวค่ะป้าแป๋วไปธุระไปเอาองุ่นไปให้หลาน เอาองุ่นไปให้หลานกลับเมืองไทย หลานมาดูงาน เนี่ยหมู นะคะ แผ่นหมู แผ่นหมูเบ้อเร่อเลย เขาจะมีข้าวให้ด้วยค่ะ เนี่ยข้าวน่ารักมากเลย อืม อืม เพราะแก๋วกินไม่หมดข้าวให้โอจังอะโอจัง นะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ มากันดึกแล้วค่ะ เพราะว่าหลานจะกลับเมืองไทยพรุ่งนี้ค่ะ เขามาดูงานแล้วกลับเมืองไทยพรุ่งนี้ อืม นะคะ อืม โอ้ยแต่โอ้ย โอ้ย
わ、わかる。
โอ้ย
うん。
อืม ちょっと食べた。うん。หิว อืม เห็นไหมคะถ้วยข้าวเขาน่ารักน่ารักเนาะ อืมทาน เนี่ยค่ะวิธีทานข้าวญี่ปุ่นจับถ้วยข้าวอย่างนี้นะคะ อืม อืม อย่างนี้ค่ะ อืม อืม อืมหมู อืม นุ่ม นุ่มๆเห็นไหมคะ วันนี้หิวมากเลย หิวมากเลยวันนี้ป้าแป๋ว อืมจัง แค่ยูนานา
うん。
安いแค่ยูนานา
うん。
ダスビル安いね。
うん。
หิวข้าวอืม อืม อร่อย โอเคเนาะ おちゃんああいうちょっとなんか
うん。
しょっぱいの
うん。ちょっとね。うん、大丈夫。
な、なんか見て
味にする。
<laughs>
あおうん。うん。
うん、そんなもんない。
อืม ป้าแป๋วหิวข้าว
熱っ。
คุยโน่นคุยนี่กับหลานธุระหลายอย่าง เอาองุ่น องุ่นอร่อยของป้าแป๋วกลับเมืองไทย ขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยแล้วพรุ่งนี้องุ่นอร่อยของป้าแป๋ว ฝากหลานกลับ หมู อะไรลูกโอ๊ยจ้ะ เออ อืม ต่างคนต่างหิว これも美味しそう、おちゃん。
うん。
な。
これしようかなと思ってもらう。
なんか、うん。野菜たっぷり。これ、味噌、上。
うん。
上味噌乗って。
うん。これチーズ。
うん。これチーズ？
うん。
わあ。
うん。
おかわりは？
ああ。
อืม อ่ะ ก็จะคล้ายแต่
そうか、違う。そうですね。
คือราเมงของญี่ปุ่นรสชาติเขาจะออกเค็มเค็มหน่อยนะคะแต่รสชาติของป้าแป๋วเนี่ยจะรสชาติออกเข้มข้นโอ้ยโทษค่ะกระเด็น เข้มข้นของกลิ่นราเมง ซึ่งรสชาตินี้นะคะป้าแป๋วชอบ แล้วร้านนี้เป็นร้านที่เวลาเรามาฟูจิซังนะคะแถวเนี้ยป้าแป๋วกับโอจังจะต้องแวะทาน ร้านนี้อร่อย เขาจะออกเอ่อรสชาติเป็น original ของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม โอจังแกเป็นคนโบราณค่ะ แกก็เลยจะชอบรสชาติแบบเนี้ย วันนี้ก็เลยมาแวะ มาแวะทานกัน ของป้าแป๋ว รสชาติจะออกเอ่อเอ่อเผ็ดปลาแรมหน่อย แล้วก็ความเข้มข้นของมิโซะนะคะอือหือ มันมันมันเป็นร้านแบบ original ค่ะเป็นเป็นร้านนี้ร้านโอจังเขาชอบชอบโบราณ ร้านเก่าแก่
なんだっけ。
อืม
あ、
もういいよ、かわり。
えおかわりいるの
うん
何のおかわり。ラーメン
すごい。
ラーメンのおかわりなんかできるわけない。あ、お金出すわけだから、何度もちょっと。
すごい綺麗食べた。
うん。お腹すいたよ。
โอจังก็หิวป้าแป๋วก็หิว
お腹すかんの。
แต่ก็ดีใจ ได้เอาองุ่นไปฝากหลานองุ่นสวรรค์ของป้าแป๋วได้เอาไปฝากหลานหลานก็ดีใจมีความสุขได้กินองุ่นสวรรค์ของป้าแป๋วป้าแป๋วก็มีความสุข มีความสุข เปิดให้หลานชิมเลยแล้วให้เพื่อนๆที่มาด้วยชิมด้วยค่ะ องุ่นสวรรค์ของป้าแป๋วโอ้โหมากหลานก็มีความสุข ดีใจมาก ดีใจมากเลย เห็นหลานมีความสุข <laughs> เอาองุ่นมาฝากหลานกลับเมืองไทยหลานมีความสุขหลานเห็นป้าป้าก็มีความสุข ป้าเห็นก็ต่างคนต่างมีความสุขอะ อืม รสชาติของน้ำซุปน้ำซุปของราเมงญี่ปุ่นนี่นะคะป้าแป๋วจะบอกว่า
夜食べましたよね。
รสชาติของเขาจะเข้มข้น
ね。夜食べたよ。
お腹空いた。もう一つ味ね。
จูจังบอกว่า
この人辛みだ。
วันนี้ทำไมป้าแป๋วกินกินหมดชามเลย <laughs> ขอชิมรสชาติ ของป้าแป๋วจะออกเผ็ดปลาแรมไงคะ
うん、また味が違うな。
ได้ยังบ่ ข้างใน
あ、なんかもうこれ辛いの入ってないの。
รสชาติของป้าแป๋วจะออกเผ็ดๆหน่อยนะคะเนี่ยออกออกรสชาติปลาแรม กับเนงิเนงิก็คือ
これ辛いの入ってないよ。
อ่า หอมญี่ปุ่นนะคะ รสชาติของหอมญี่ปุ่นนะเนงิ มันจะออกเป็นรสชาติเผ็ดปลาแรมป้าแป๋วชอบชอบ เนงิราเมงแล้วก็มิโซะราเมง อืม อะไรอะไรมอยาชิ
うん。うん。でもよく食べるもやし。
มอยาชิราเมง
もやしラーメンもあるよ。
มีมอยาชิราเมงก็คือถั่วงอกราเมงนะคะก็อร่อย <sighs> อิ่ม โอชิโซซามะ ค่ะวันนี้มีคนบอกว่าให้ป้าแป๋วมาทานราเมงให้ดูแต่ว่าป้าแป๋วแบบทานแบบเร่งด่วนนะคะวันนี้เพราะว่าป้าแป๋วมาหาหลาน มาเอาองุ่นมาให้หลานกลับเมืองไทยพรุ่งนี้โอ้ยองุ่นสวรรค์ของป้าแป๋วไปถึงเมืองไทยแล้วพรุ่งนี้
もやしラーメンじゃねえな。
ค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ป้าแป๋วมาทานราเมงรอบดึกให้ดูค่ะรักทุกคนนะคะค่ะเลิฟยู เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย